พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๋า วันนี้สาวพิกุลพาลงครัวอีกตามเคยนะจ๊ะ วันนี้มีเมนูผัดผักรวมใส่หมูนะคะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่หมูนะคะพี่น้อง หมูที่หั่นไว้นะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะรวนหมูก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาล ชูรสนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอเวลาทำก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ผัดผักรวมใส่หมูก็เป็นอันว่าเสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า แซ่บๆ ยั่วๆ นะคะ มารับประทานนำกันนะคะ พี่น้อง ใส่ผักรวมเยอะๆ มีแครอท บรอกโคลี ผักกาดขาว แล้วก็หัวกะหล่ำปลีนะคะพี่น้อง ที่สำคัญคือว่าเราปรุงรสให้มันอร่อยตามใจชอบเลยนะคะพี่น้อง อาหารเมนูนี้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ด้วยค่ะพี่น้อง อาหารที่มีประโยชน์ กินผักเยอะๆ ร่างกายก็จะได้แข็งแรงนะคะพี่น้อง ยั่วๆ ค่ะพี่น้อง มารับประทานนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ นะคะ